ปาดไฮไลท์คือพุ่มนี้เนาะค่ะ ไฮไลท์คือพุ่มนี้และพุ่มนี้ ปาดจะสะอ่อนนะคะเบิ่งแหน่อ่อนคัก สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีค่ะพี่ทุกคนแขมาแล้ว ที่น้องแขโพสต์ไปในหน้าเฟซเนาะค่ะว่าสิมาส่องผักหวานเนาะ นี่ค่ะปรุงอีกแล้วผักหวานต้นเก่าแล้วค่ะพี่ๆ อยู่ในสวนเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็เลยสิมาเก็บ ผักหวาน ยอดก็อยากเหี่ยวเนาะค่ะเพราะมันสายแล้วเนาะมันถึกแดด นี่ค่ะยอดอ่อนๆเลย งามอยู่เด้อค่ะพี่ๆนี่ค่ะ งามอยู่แต่ว่าหันฮ้อนแดดขนาดเลย แต่ละมื้อเนาะค่ะ ซ้อมตกนรกคุมื้อ แดดแดด เบิ่งแหน่ค่ะ สวยๆเลยอ่อนๆเลย แสงพุ่งตรงมาที่โลกเลยเนาะพี่ๆบ่มีเมฆบังจักเม็ด ฟ้าสดใสมากค่ะทุกคน พู้นน่ะค่ะยอดเบิ่งแหน่ค่ะอ่อนๆเลย โอ้ยสะออนเด้ค่ะ แหน่งามเด้อค่ะนี่ ต้นน้อยๆหนึ่งเด้อค่ะแต่ว่าได้แกงหนึ่งน้อยหนึ่งพู้นล่ะ ไปเลาะไข่มดแดงก็บ่มีเนาะค่ะ แค่ไปเลาะไข่มดแดงเนาะค่ะมื้อนี้แค่ปิดร้าน บ่มีจักไข่ ร้อนก็ร้อนเนาะค่ะ <laughs> คนมักเลาะเนาะค่ะพี่ๆ เดี๋ยวอ้อมไปข้างนั้นเนาะค่ะข้างหลายอยู่เดี๋ยวอ้อมไปเบิ่งฝั่งนั้น ค่ะอ้อมมาฝั่งนี้แล้วเนาะ มีลมอยู่ค่ะพี่ๆแต่ว่าก็เป็นลมร้อนเนาะค่ะอากาศร้อนๆก็กินน้ำหลายๆกันเด้อค่ะดูแลสุขภาพเนาะ นี่ค่ะ มียอดอยู่ ต้นเดียวเด้อค่ะนี่เต็มกำเลยเนาะพี่ๆต้นน้อยๆหนึ่งดอกค่ะ ฮอดยามเพิ่นปลงแล้วเพิ่นก็ปลงเนาะค่ะถึงวางถึงยามเพิ่นแล้ว ต้นน้อยๆก็เป็นยอดงาม นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องแขสิพามาเอาใบตองไปห่อเนาะ เอาใบตองไปห่อเอาเนาะค่ะพี่ๆ ฮ้อนแดด อืม นี่ค่ะ ได้เอาเจาะหนึ่งแหละค่ะพี่ๆ ไปต่อค่ะ วันเก่าล่ะค่ะแต่ว่ามันหันปรุงใหม่เนาะค่ะพี่ๆ ป๊าด อ่อนๆเลยค่ะ โอ้ย ผักหวาน งามๆเลยค่ะอ่อนๆคัก อืมยอดอ่อนๆเหลืองๆเลยค่ะพี่ๆสะออนบ่ค่ะ โอ้ยกำลังปลงเลย เบิ่งเด้อค่ะสิเก็บให้เบิ่ง อืม อืม บ้านน้องแคเอิ้นว่าปงอุบหุบเนาะค่ะ อืมสะอ่อนเด้ กำลังปรุงอ่อนๆเลยค่ะเหลืองๆเนาะเหลืองๆเลย เป็นไงคะ อ่อนๆเลยอ่อนมากนี่ค่ะไฮไลท์คืออันนี้เนาะ เป็นไงคะเดี๋ยวเป็นไงนึง ไฮไลท์คือยอดนี้เนาะค่ะ อืม เบิ่งค่ะยอดบักงามเลยค่ะ โอ้ยสะอ่อนนี่อ่อนคัก นี่ค่ะ กำลังปรุงเหลืองๆเลย เบิดแล้วภูมินี้ไปต่อค่ะนี่ค่ะ ต้นหนึ่งก็อีกภูมิหน่อยหนึ่งเนาะค่ะในบักหลายหนึ่ง นี่ ไปต่อค่ะ นี่ค่ะ ดูนี่ค่ะ โอ้ยสะอ่อนผักหวานเด้ค่ะคุณนะ อืมนี่ค่ะพุ่มหนึ่ง อ่อนๆ แต่งพุ่มเพิ่นไว้เนาะค่ะพี่ๆเพิ่นก็ บ่สูงขึ้นเนาะ ไปต่อจ้า ปาดไฮไลท์คือพุ่มนี้เนาะค่ะ ไฮไลท์คือพุ่มนี้และพุ่มนี้ ปาดจะสะอ่อนนะคะเบิ่งแน่อ่อนคัก ปาดเบิ่งนะคะสิหักให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งนะคะพี่ๆสิหักให้เบิ่งเนาะ อีกประมาณ มือนี่ก็โป่งขึ้นอีกเลยค่ะนี่ เพราะว่ายอดน้อยเพิ่นยังอยู่เนาะค่ะ บ่ได้เอาเบิดเนาะ นี่ค่ะ สวยๆเลยผักหวานอ่อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะพุ่มนี้เนาะ โอ้ยสะอ่อนเด้ เบิ่งนี่ค่ะ โอ้ยงาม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 นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะพี่ๆขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ ลาไปด้วยผักหวานสวยๆค่ะนี่ค่ะผักหวานสี่พุ่มหาพุ่มเนาะ นี่ค่ะ พอแกงแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวตามไปดูที่ในครัวอีกทีนึงนะคะว่าเราจะทำเมนูอะไรเนาะ สวัสดีค่ะ